แล้วมีอันนี้ด้วยกิจกรรมกับเราที่จะได้มีไปร่วมไป
อ่า
อื
กินด้วยกัน
กินข้าวไปดินเนอร์ใช่
ม
ยังไงครับ
แคมเปญ
กิจกรรมของแคมเปญกิจกรรมกับเรา
กิจกรรมแคมเปญ
ครับกิจกรรมยังไงฮะ
ยังไงครับ
<chuckles> อ่ะกิจกรรมนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเราจะมีไปร่วมทริปกัน
อ่า
อ่า
อ่าก็คือไปร่วมดินเนอร์กับกับผู้ผู้โชคดียี่สิบ ยี่สิบคนใช่ครับยี่สิบคนใช่ก็ก็คือกิจกรรมก็คือเหมือนเราอ่ะช็อปที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
อ่า
โอเค
ใช่แล้วก็รอลุ้นว่าเออจะได้เป็นผู้โชคดีหรือเปล่าอ่าใช่ประมาณนั้น
ใบเสร็จหนึ่งห้าร้อยบาทนะครับผมก็
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน
ใช่ ใช่
ใช่
ไปเที่ยว
ครับผม
จ้ะไปดินเนอร์ด้วยกันอะไรอย่างงี้
กัน
ใช่ก็มาร่วมสนุกกันนะครับผมทุกใบเสร็จห้าร้อยบาทก็มากันได้เยอะนะครับผมยี่สิบที่อาจจะเป็นพี่ๆนะครับก็มากันเยอะๆนะครับยินดีครับยินดีอยากเจอทุกคนครับ
กิจกรรมนี้มันจะพิเศษยังไงคะ
มันจะพิเศษยังไงครับบุ๊ค
เอา <chuckles> โยนตลอดเลย
เอออยู่
อ่ะก็จริงๆมันพิเศษตรงที่เออเราเราเราได้ไปเหมือนไปกินข้าวด้วยกันแหละครับมันก็เหมือนเป็น
อืม
feel ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราอีกอย่างเราก็ได้ไป เที่ยวในที่ที่ที่แบบเออเป็น unseen ด้วยซึ่งตอนนี้บุ๊กก็ยังไม่รู้ว่าคือที่ไหนนะเออใช่ครับ
อืม อืม อะไรจ๊ะ
มีกระดาษทิชชู่มาแอบไปให้
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อได้ครับได้ครับใช่ประมาณนั้นครับ
อืม อ่ะโอเคนะไปต่อนะ
ครับ
งั้นเอามาถึงงานของเราสองคนซะหน่อย
จ้า
แอล โอแอล
และ
ครับประกาศเรียบร้อยแล้วยังไง
ครับผม ใช่ครับ
ปีนี้เป็นไงฮะมันเหมือนเป็นประเพณีทุกปีที่ต้องมีมากับคอนเสิร์ตนี้
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเหมือนเดิมปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
คอน
ยิ่งใหญ่อะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
ใช่ปีนี้จัดที่ Impact ด้วยใช่ปีที่แล้วจัดที่สยามใช่ไหมครับ
อืม อืม
ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจเออจำไม่ได้ละ
อืม
เออใช่
ตื่นเต้นครับ
ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นครับตอนนี้ก็อยู่ใน process แบบการเลือกเพลงแล้วก็เหมือน คือเราเลือกเพลงกันก่อนแล้วเราก็ไปให้พี่ๆทีมงานคัดว่าเออเพลงนี้มันจะเข้ากับ mood นี้ไหมมันจะเข้ากับ part นี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคิดท่าเต้นกันใช่ก็เดี๋ยวก็ถึงช่วงเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อย่างคู่ของเรานี่ยังต้องเตรียมพร้อมมากขนาดไหนว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเราก็เออเห็นกันมาแล้วว่าฟอสบุ๊คเป็นงี้อะไรอย่างเงี้ยพอปีนี้จะเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมหน้าไหม
โอ้โฮสำหรับผมก็ผมอาจจะต้องซ้อมเยอะกว่าคนอื่นเหมือนเรื่องเรื่องเดิมครับเรื่องเต้นอะไรครับใช่ก็เราก็ต้องทุ่มเทอะแหละครับใช่เพราะว่าเราก็กลัวกลัวทำได้ไม่ดีเพราะว่าเราอาจจะไม่ถนัดในตรงนั้นเราก็ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหน่อยอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า
อ่า
เรื่องอื่นก็ก็ซ้อมเหมือนเดิมครับใช่แต่เน้นเน้นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่ากังวลเหมือนกันเลยครับใช่แล้วก็ยังตื่นเต้นยังตื่นเวทีเหมือนเดิมครับ
ฮะจริงเหรอยังเป็นเวทีเหรอ
ใช่ครับใช่ๆมันมันมันยังเป็นเป็นสิ่งที่ดีครับใช่ เพราะดีใจไงครับแฟนๆมาหาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็พอเจอแฟนๆแล้วก็เออเดี๋ยวตื่นเต้นมันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าไอ้จุดที่แบบว่ากำลังจะขึ้นเวทีอย่างเงี้ยผมก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับนี่ยังก่อนลงมานี่ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยใช่
ถ้ามาถึง
เข้าไป
ไม่ไม่ทำไมทำไมเรายังมีความตื่นเต้นอยู่เนี่ยว่าเราทำงานแบบมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออยังตื่นเต้น เยอะแล้วนะงานเราขึ้นเวทีเยอะมากแล้วเหมือนกัน
เยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เจอแฟนคลับก็ไม่ชินสักทีครับ เขาก็ยังมี
เออ
energy ใหม่ ๆ มาให้เสมอ อะไรเงี้ยครับ ใช่ ก็ยังตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิม ใช่ครับ
อย่างบุ๊กเป็นไงบ้างฮะ
เฮ้ยบุ๊กก็ตื่นเต้นเหมือนกันแหละเอาจริงๆทุกเวทีนะบุ๊กที่ที่ไปขึ้นหมายหมาย แม้กระทั่งแบบอ่าอย่างแบบอ่ะไปแฟนมุก fan meet อย่างเงี้ยคือถามว่าเราไปกันหลายหลายหลายที่ไหมเออมันก็เอาจริงมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีอะด้วยความที่แบบ
หลายรอบแล้ว
เออเราเรา เราอาจจะไปด้วยความตั้งใจเกินไปสำหรับตัวบุ๊กนะบุ๊กอาจจะตั้งใจเกินไปมันทำให้เกิดความตื่นเต้นอะไรเงี้ยเออครั้งนี้บุ๊กก็คงแบบ
อืม
เหมือนพยายามเหมือนพยายามทำให้สมองมัน cool down ช้าลงอะไรเงี้ยเออเพื่อลดความตื่นเต้นเลยจริงๆก็นั่นแหละครับเรื่องความตื่นเต้นนี่แหละที่แบบเออยังยังแบบต้องฝึกต้องฝึกอยู่ใช่
อืม
งั้นแสดงว่าคู่เราตอนนี้ก็เลือก line up เพลงเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยครับ
เราไม่นะยัง
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ยังไม่เสร็จเลย
ไม่เสร็จเลย
ใช่
ยังตกลงกันไม่ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอพี่ๆเขาเกาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตกลงกันไม่ได้หมายความว่าคู่เรายังตกลงไม่ได้ว่าจะเอาเพลงไหนดี
เราสองคนเนี่ยตกลงกันไม่ได้
ตกลงกันเองไม่ได้
<laughs> ตกลงกันเองไม่ได้
เออยังไงติดติดตรงไหนติดตรงไหน
แต่ละ แต่ละคนก็แบบมีเพลงที่อยากร้องคนละแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งเพลงมันก็มีจำกัดไง
อ่า
เราก็กำลังคิดอยู่ว่า
ใช
เออโชว์เรามันควรจะเป็นแบบประมาณไหนดี
่ เพลงช้าเพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ เพราะว่า คู่เราก็คาแรกเตอร์ค่อนข้างชัด อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเลือก
เออ
ๆ กันอยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ใช่แล้วมันต้องไปดู mood ของ part รวมตรงนั้นด้วยอะครับใช่ซึ่งบอก
ใช่ครับ ก็ยังมีเวลาใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่
คือ
แล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ก็เนี่ยแหละครับ
ตอนนี้เลือกเพลงเลือกเพลงใช่ครับ
เลือกเพลงอยู่ครับใช่ แต่ว่าก็ยังไม่ ยังซ้อมนี่ยังไม่มีครับ ใช่ เพราะว่ามันยังอีกไกล อะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวพอ process ทุกอย่างเรียบร้อย ที่ชงที่โชว์ เดี๋ยวเราเริ่มซ้อมเลยครับ ใช่ เรื่อย
มีโชว์มีโชว์มีคิดอะไรตั้งใจมาว่าโชว์ part ของเราจะต้องออกมาเป็นธีมนี้ธีมนี้คิดธีมออกบ้างยัง
ๆ ธีมก็นั่นแหละครับ เหมือนใน trailer เลย ประมาณนั้นเลย
อ่า
ใช่ คู่เราแบบชัดอยู่แล้ว
ไปนั่งยกดัมเบลกัน
สลัด
อา
อ่า
หรือว่ากระโดดข้ามโต๊ะดี
อา
อ่าเราต้องถอดเสื้อเป็นโจรสลัด
โอ้โฮ ถอดเสื้อเลยเหรอครับเออ
เออก็เราชุดหุ่นเราขิงคนอื่นได้คู่อื่นได้
เฮ้ยแต่ฟอนรู้เปล่าว่าแฟนคลับเขาแซวคุณใน
เออ
ใน X อะว่าโดดทำไมตรงนั้นอะ
ครับผม
เออ
ก็ผมไปตอบแล้วไง โดดเพื่อให้แฟนคลับเข้ามาถามเนี่ยแหละ ไม่งั้นไม่โดดก็แฟนคลับก็ไม่ถามนะ
ไม่แต่วันวันที่ถ่ายอะวันที่ถ่ายมันก็เกิดคำถามขึ้นกับบุ๊กกับฟอนเหมือนกันนะว่า
เออ เออ
ฟอนก็ถามป่ะที่บอกว่าพี่จะให้ผมโดดทำไมมันเดินแค่นี้ก็ได้แล้วอะไรป่ะ
เออ
ใช่ไหม
อืม
ไม่เท่ไง
มันไม่เท่ต้องโชว์กล้ามไง
อืมมัน มันธรรมดาไงครับ อะไรเงี้ย เราก็แบบว่าพิเศษใส่ไข่ อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ก็เลยกระโดดเลย
ของฟอสจะธรรมดาไม่ได้
ไม่ทำธรรมดาก็ได้ครับบางที <laughs> แต่พิเศษได้ก็ดีครับ ก็โอเคหมดแหละ มันสนุกดี ถ้าไม่กระโดดนี่ไม่มีใครมาถามนะ จริงไหม เออ
พูดถึงงานพิธีกรเมื่อวาน
ครับผม
โอ้โห
อ่าพิธีกร
เอาหูแล้วหูแล้ว
ครั้งแรก
บอกจริงตื่นเต้นมาก
อืม
เออคือแบบเอาจริงอย่างที่บุ๊กโพสไปใน X แหละเอาจริงๆคือสำหรับบุ๊กนะคือบุ๊กอะส่วนตัวแล้วอะบุ๊กเป็นคนพูดไม่เก่งเออจะแบบว่าเออ
อืม
จะให้มานั่งพูดคนเดียวเนี่ยอย่างมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยบุ๊กก็ตื่นเต้นนะจริงๆแล้วไม่ว่าจะแบบกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามพัฒนาตัวเองนะแบบเออพยายามลองพูดในกระจงกระจกอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปเป็นพิธีกรไลฟ์สดอะไรเงี้ยเออซึ่งสำหรับบุ๊กแบบมันเหมือนกำแพงที่สูงมากๆอ่ะเออแล้วแบบ
อืม อืม
ไม่คิดว่าแบบวันหนึ่งเราจะแบบได้ข้ามมันไปอะไรเงี้ยหรือว่า ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดเนี้ยซึ่งซึ่งเออก็แบบอยากขอบคุณพี่ๆแบบทีมงานที่เขาแบบเออดึงตัวไปเลยแบบเออบุ๊กลอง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 ฝึกดูแล้วเขาก็แบบคอย
อืม อืม
cheer up ตลอดแล้วแบบแฟนคลับอะไรเงี้ยก็คอยคอย
อืม
แบบมา cheer up ตลอดอะไรเงี้ยเออก็ขอบคุณมากครับแล้วก็อยากขอบคุณพี่เตพี่เอิร์ธด้วยเออคือพี่เตพี่เอิร์ธอะบุ๊กโทรไปตั้งแต่ตั้งแต่รู้ว่าเป็นพิแบบได้ไปเป็นพิธีกรรายการ Live House ใช่ปะเออแบบพี่เตพี่เอิร์ธแบบเออบุ๊กจะไม่ได้ไปเป็นบุ๊กทำยังไงดีบุ๊กควรเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ๆเขาก็ให้คำแนะนำมาแล้วหลังจบไลฟ์พี่ๆเขาก็โทรมาบอกว่าเออบุ๊กทำดีแล้วนะเก่งมากสำหรับครั้งแรกอะไรเงี้ยเออเราก็คือบุ๊กก็เป็นคนแบบติดแบบ
อืม อืม
กังวลอะไรเงี้ยเออกลัวทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พี่เตพูดมาคำหนึ่งบอกว่าลดความกดดันจากคนเอ้ยลดความคาดหวังจากคนอื่นไปอะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งเป็นคำที่ดีมากแล้วบุ๊กแบบเออจริงบางทีบุ๊กอาจจะเหมือนเราเรา เราคาดหวังว่าเขาจะคาดหวังกับเราอ่ะเออ
อืม
feel นั้นน่ะเออซึ่งมันทำให้เราแบบกดดันไปหมดอะไรเงี้ย
ความยากของเรามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่สคริปต์หรือถึงการที่จะต้อง improvise ไปเรื่อยๆเลย
เอาจริงมันอยู่ที่ตัวบุ๊กเนี่ยแหละคือด้วยความที่บุ๊กอ่ะเป็นคนที่แบบอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้อ่ะคือบุ๊กเป็นคนพูดพูดไม่ได้เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออแบบเป็นคนเงียบๆมาตั้งแต่เด็กหรือว่า
อืม
ถ้าสมมติจะให้พูดแบบเจ้าเจ้ยแจ้วอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นคนที่แบบเราสนิทด้วยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยพอแบบมาเป็นรายการแล้วต้องพูดคนเดียวเงี้ยเออ
อืม
แล้วบุ๊กต้องคุยกับใครวะอะไรเงี้ยเออซึ่งมันยากสำหรับเราอะไรเงี้ยครับ แต่ผ่านมันไปได้ก็รู้สึกดีครับรู้สึกแบบ
พอพอผ่านไปได้แล้วพอทำผ่านผ่านผ่านมาแล้วความรู้สึกเราเป็นไงโล่งเลยข้ามกำแพงแล้ว
เฮ้ยแต่เอาจริงบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กเหมือนได้ passion ใหม่ในชีวิตนะแบบว่าเอออย่างน้อยเราก็ เหมือนแบบ เรา เรารู้สึกเราอยากเก่งขึ้นอ่ะเออคือแบบ เหมือนเหมือนพอเราข้ามกำแพงมาแล้วปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้นี่หว่า
อืม
เออมันก็ไม่ได้แย่นี่หว่าเฮ้ยมันก็แบบมันก็โอเคนะมันโล่งดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็รู้สึกว่าอยากทำให้ตัวเองแบบพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ มีครั้งที่สองไหมฮะติดใจไหมฮะหรืออยากลองอีก
ติดติดใจครับติดใจแต่ไม่รู้พี่เขาจะพาไปออกอีกหรือเปล่านะ
เออ
<laughs> ไปทำรายการเขา ก่อยหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ก่อยไม่ก่อย
ไม่ก่อยใช่ไหมครับไม่ก่อย
อ่ะคนข้างๆให้กำลังใจยังไง
ฮะ
คนข้างๆให้กำลังใจยังไง
ได้ข่าวว่าคุณเป็นป่าดันเหรอ
เออ
ฟอสให้กำลังใจยังไงใช่ไหมครับ
แอบไปเป็นป่าดันเหรอไปแอบบอก
เออ
ฟอสบอกแค่นี้เลยสไตล์ฟอสมึงทำได้เพื่อน
เออ
แค่นี้เลย
เออ
แค่นี้เลย
เชื่อเชื่อ
ไปเพราะว่ามันมันบอกว่ากูจะทำได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยนี่ถึงขนาดมาบอกว่าแบบหารค่าตัวไหมครึ่งหนึ่งมึงมาช่วยกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกไปตรงๆว่าบางครั้งอ่ะถ้ามึงไม่กระโจนไปมึงก็ไม่รู้หรอก
อืม อืม
นกถ้ามันไม่ตกจากหน้าผามันก็ต้องหัดบินถูกป่ะฮะ
อืม
ไม่งั้นมันก็จะเป็นกำแพงไปเรื่อยผมว่าบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้มันเป็นจุดที่แบบว่าความกลัวมันครอบงำเราอยู่อะไรเงี้ยพอมันผ่านไปได้แล้วมันก็ชิลแล้วครับ
จริง ใช่ อืม อืม
ใช่ซึ่งผมว่าบุ๊กก็ทำได้ดีครับผมก็ดูอยู่วันนะ
ทำไมเราเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเพื่อนขนาดนี้ทุกครั้งที่หลายครั้งที่สัมภาษณ์เธอเธอจะบอกว่าบุ๊กทำได้แต่บุ๊กไม่มีความมั่นใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นคนทำได้แต่มันแค่ไม่มั่นใจเฉยๆใช่ก็มันมันทำได้อยู่แล้วครับถ้าถามจริง
อืม ทำไมเราเรามีเราเห็นอะไรเราคิดว่าเพื่อนเราคนนี้ทำได้แน่นอนแต่แบบว่าเอ้ยเราต้อง
ๆก็ บุ๊กเป็นคนอ่าถ้าสมมติว่าหลังกล้องเนี่ยมันเป็นคนพูดเก่งใช่มันเป็นคนมันเป็นคนคุยเก่งคุยสนุกแล้วก็มันเป็นคนคุยที่แบบว่าเวลาจะคุยเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันจะต้องแบบเออเดี๋ยวขอขอเกริ่นก่อนขอเออขอเล่าก่อนขอขยายก่อนซึ่งเอาจริงอ่ะมันก็เป็น skill หนึ่งที่พิธีกรมันต้องต้องทำสิ่งนั้นอยู่แล้วผมรู้สึกว่าแค่เหมือนแบบว่าจากการที่เราคุยกันหลังกล้องก็ก็แค่เปลี่ยนมาคุยหน้ากล้องเองกล้องก็คือเพื่อนคนหนึ่งแล้วผมก็คิดซะว่าบุ๊กทำได้อยู่แล้วมันไม่ได้ยากอะไร ใช่แต่ว่าโอเคทำได้ขนาดนี้ครั้งแรกก็เก่งแล้วอาจจะแบบว่ามีบางตอนที่อาจจะรู้สึกว่าเออ energy drop ไปบ้างหรือว่าแบบอาจจะแบบติดๆขัดๆไปบ้างแต่ว่าครั้งแรกรายการสด run run เองนู่นนั่นนี่ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว
รอบต่อไปฟอสเลย
เออพร้อมเลย
เออพี่เขาเล็งมาแล้ว
ได้ครับ ใช่
<laughs>
คือเราก็พร้อมอยู่แล้วสำหรับฟอสเออ
ผม ผมรู้ตัวอยู่แล้ว ใช่ถ้าสปอนเซอร์เข้าผมก็ก็มาได้เลย <laughs> ถ้าจ้างได้นะฮะ
เออ เอาเอาไป
อ่า
ครับ
ขอถามเรื่องไวรัลน้ำมันตับปลาหน่อยค่ะ
ครับผม
อืม
ลืมอ่ะ
หาขี้ลืมลืมทุกทริป
อ๋อ
ที่ลืม เป็นไวรัลหนักมากในเอฟ
พูดจริงนะ ตอนนี้กินอยู่
อืม
กินทุกเช้า ใช่ตื่นมากินไม่รู้กี่โมงก็กินหมดนั่นแหละเออใช่ก็
อืม
ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะ
อืม
มั้ง <laughs> อาจจะ
เราเรา เราซื้อให้เขาบ้างไหมคะน้ำมันตับปลา
ไม่
เราแบ่งกันยังไหม
ไม่มีเลยครับเพราะบางบางทีผมก็ยังลืมบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่าวัน คือวันนั้นนะที่บุ๊กเออเหมือนบุ๊กจำไม่ได้แล้วบุ๊กโพสต์เรื่องอะไรไปนะครับ
ไม่ บุ๊กรีทวิตของของพี่ของพี่เรื่องที่บอกว่าน้ำมันตับปลา
เอาเหรอเออแต่วันนั้นนะแฟนคลับซื้อมาให้เยอะมากเลยนะ
อืม
เอ่อ
เออรับนับรวมกันแล้วน่าจะสิบสองกระปุกบุ๊กน่าจะกินได้ประมาณอีกสี่ปี
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้างั้นตอนนี้ต้องต้องพอก่อนเนาะ
อาจจะแบ่งให้คนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แฟนคลับเขาก็แซวหนักมาก
เออ
อ่าแต่กินจริงกินจริงครับกินจริงใช่ก็
แล้วตอนมันช่วยมันช่วยเรามากขึ้นไหมเวลาออกงานอะไรอย่างเงี้ยมีหลงมีลืมอะไรบ้างไหมคะ
เอาจริงก็ยังไม่ไม่รู้นะว่ามันช่วยหรือเปล่าแต่ว่าเออเราก็กินเพื่อความสบายใจตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าจะช่วยนะเออก็รู้สึกว่าจำอะไรได้มากขึ้นมั้งนะ
อืม
อ่าอีกอย่างที่พี่แนะนำคือแปะก๊วย
แปะกล้วยต้อง
จริงเหรอ
เออ
แปะกล้วยต้องเข้าแล้วตอนนี้
แปลกกล้วยอะครับ
เออแปะก๊วยต้องเข้าแล้ววินาทีนี้
ไอพี่บอกอย่างนี้เดี๋ยวแฟนคลับซื้อมาให้เต็มเลยนะ
<laughs> เธอก็ได้กินน้ำมันตับปลาคู่แปะก๊วยไง
<laughs> อ่าได้ได้ครับได้ได้
เอ้ยอย่างปีนี้เราจะมีผลงานคู่กันอีกไหมอะคู่สำหรับงาน
ยังไม่ทราบเลยครับ
อืม
อ่าจริงๆมีมีโปรเจกต์ลับอีกไหมเนี่ย
ยังไม่ทราบอ่ะฟอร์ด
มีพิรุธเหมือนกันเนาะ
มีครับผมมีมีซีรีส์คู่
เออ
<laughs> เออ
เออดิฟซิ่งมังกรมังกรทองปีสี่
<laughs>
ผมเล่นเป็นพระเอกบุ๊กเล่นเป็นโจร
อันอันนี้ถามพี่ถายัง
คิว ซีเรียบร้อยครับ
ใช่ เดี๋ยวบุ๊กเล่นเป็นโจรบุ๊กหน้าทรงโจรอยู่แล้วไงแต่ว่าเดี๋ยวสักพักบุ๊กต้องไปไว้หนวด
เออ เออ
อ่าใช่แต่
อ่า
ส่วนผมนี่
ว่าตอนนี้
skinhead เลย
อ่า
อืม
อ่าจะได้ดูดุหน่อย
ใช่
พอพูดไม่ได้ก็เวฉีกไปเลยฉีกไปเลย
กระโดดไปเลย
กระโดดกระโดดออกไปเลย
แต่จริงๆมีมันมันจะมีบ้างไหมฮะสำหรับสำหรับงานคู่ของปีนี้สำหรับละครผล
ไอ้นะครับ
แฟนๆก็ยังรอ
งานละครซีรีส์แฟนคอนยังรออยู่ตลอดเวลา
อืมใช่เพราะแฟนๆก็ถามเข้ามาเยอะเลยครับใช่ก็รอดู part สองครับใช่ผมรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่มีเซอร์ไพรส์
เร็วๆนี้
ใช่ครับใกล้แล้วเดือนหน้าเองปะ
เดือนนี้
เดือนนี้มีนา
เดือนหน้า
อืมเดือนหน้า
งานแฟนมิตรต่างประเทศยังมีเหลืออีกมั้งไหม
มีครับมี
นี่ไงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไทยไทเปกันอ่าไปโอริเฟน
ใช่ครับใช่แก๊ง OnlyFans
อืมโอเค
ใช่
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่อื่นๆอีกแต่ว่ารอ official อันนี้บอกเองไม่ได้อะบอกเอง
แล้วกลายเป็น spoil
ออนไลน์มาเลยทันทีเลยเอออยากบอกเหมือนกันครับใช่เรื่องเอ่อที่ที่เราต้องไปต่อเลยครับก็อยากบอกจริงๆแต่ว่ามีครับมีแต่ว่ารอเซอร์ไพรส์แล้วกันบางที่คุณก็ไม่คิดว่าผมจะได้ไปเหมือนกันนะผมพูดแค่นี้อ่ารอ
เออเข้าใจ
official รอ official
แล้วก็มีรายการตอนนี้เรา Fully Booked
อ่าอี
ใช่ใช่ครับ Fully Booked Fully Booked
พี สามแล้ว
สอง
อ่ะกำลังจะสามอ่าใช่กำลังจะสาม
อี พี สองเป็นยังไงบ้างครับนะ
จริงๆนะเอาจริงๆ อี พี หนึ่งกับ อี พี สองอ่ะนี่นั่งคุยกันหกคนนะจริงๆตอนที่ไปถ่ายเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
อี พี หนึ่งกับ อี พี สองอ่ะมันต้องออกมาแบบ feel ประมาณว่าเป็นแค่น้ำจิ้มอ่ะ
อืม
อ่าแต่บอกเลยว่า อี พี สามเนี่ยสนุกแน่นอนอ่าเป็นเหมือนแบบเหมือนเราแบบอ่าเราเราไปลงครัวจริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราไปทำหลายๆอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ครับก็รอดูดีกว่ายังไม่อยาก
อืม อืม อืม
spoil มากเออแต่สนุกแน่นอนแล้ว อี พี ต่อไปอ่ะเพิ่งเห็นว่าพี่กันเสียน้ำตาด้วยเออนี่เอาจริงตอนถ่ายอ่ะไม่รู้นะก็ว่าพี่เขาแบบพี่เขาแบบเออเข้าไปโอโอพี่กันอะไรกันคือนี่ก็แบบนั่งคุยกับพี่เอิร์ธเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่าพี่กันแบบเออเสียน้ำตาอะไรเงี้ยเออแต่ว่าทุกคนจริงจังจริงๆใช่แล้วก็แบบทุกคนตั้งใจมากๆคือตอนไปถ่ายอ่ะจริงๆมันเป็นเหมือนรายการสดเลยนะครับเออแต่ว่าพอตัดมันเหลือแบบสามสิบนาทีใช่ป่ะเออมันอาจจะแบบเออไม่ได้ดูแบบสดอะไรเงี้ยแต่จริงๆตอนถ่ายคือแบบเราเซตทุกอย่างเองตื่นหกโมงเช้าไปนั่งเตรียมร้านแล้วก็แบบ
อืม เขาตั้งใจเขาตั้งใจ อืม อืม
นั่งซาวข้าวอยู่เงี้ยเออใช่มันทุกอย่างทำเองหมดเลยใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม Fully Booked ก็ทุกวันจันทร์อ่าทุกวันจันทร์ทาง YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี Official ครับ
เก่งไหมล่ะบอกแล้วพูดเก่ง
เก่งมากเห็นไหมเก่งเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง
เออ
เนี่ย
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เตรียมสคริปต์มาไง
ถ้างั้นฝากผลงานเลยก็ได้ครับอ่ะ
ครับผมก็ผลงานนะครับผมพวกเราก็มีบทบาทใหม่นะครับเป็น
ผลผลงาน
School Ranger นะครับผมแล้วก็
อ่า
Fully Booked ครับผมแล้วก็ LOL นะครับผมแล้วก็บุ๊กมีซีรีส์นะครับผม
อืม แค่ที่แกงครับผมก็รับบทเป็นพี่โชนนะครับก็ใกล้จะ on air แล้ววันที่สามสิบเอ็ดมีนานี้นะครับใครเป็นหม่ามีน้องซีกับน้องคลีนนะจ๊ะแล้วก็เอ่อนักแสดงอีกมากมายเลยใช่แบบเกี่ยวกับเต้นๆอะไรเงี้ยก็ติดตามน้องๆได้นะครับ
คร
ครัับ
บ
ครับ
ขอบคุณคร
เกิดัก่อนนะคะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ